เรามาดูความสำเร็จของเกษตรกรชาวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอในช่วงโควิดนี้เนี่ยเขาได้หันมาปลูกมะเขือเทศลูกผสมทนแล้งค่ะ ขายเมล็ดพันธุ์กิโลกรัมละอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะคะ ถึงประมาณอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ก็เปิดเผยว่าเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ในช่วงฤดูแล้งนะคะ ที่ได้ผลผลิตดีกว่าปลูกข้าวนาปรังค่ะ จะดีขนาดไหนนะคะไปติดตามจากรายงานนะคะ นั่นก็คือจากคุณเนชนกชัยยาคำค่ะ
ค่ะเกษตรกรอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เลือกที่จะปลูกมะเขือเทศ เก็บเมล็ดพันธุ์ขายนะคะ เพราะว่าใช้น้ำน้อย แถมยังสร้างรายได้มากกว่าการปลูกข้าวนาปรังหลายเท่าตัวค่ะ มะเขือเทศลูกผสมในพื้นที่2งานของปองทิพย์ภูก้านกล่อง เกษตรกรบ้านร่มเย็นหมู่ 15 ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กำลังออกผลรอการเก็บเกี่ยว หลังที่แบ่งผืนนาบางส่วนนำกล้าพันธุ์มะเขือเทศลูกผสมมาปลูกแทนการทำนาปรังที่ต้องใช้น้ำมาก สร้างรายได้ในช่วงระยะเวลาสั้น การปลูกพืชใช้น้ำน้อย พื้นที่น้อย ผลผลิตมาก ราคาดีมีตลาดรองรับ ทำให้เป็นที่สนใจของเกษตรกร เช่นเดียวกับอุบลภูก้านกล่อง เกษตรกรที่ปลูกมะเขือเทศสีดา ขณะนี้ออกผลรอเก็บเมล็ดพันธุ์ขายในราคากิโลกรัมละ 10,000 ถึง 12,000 บาท แล้วแต่คุณภาพ ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างสูง
ถือว่าดีกว่าข้าวอยู่ <laughs>
ดีกว่าข้าวนะ
จ้ะก็ถือว่าดีกว่าข้าวอยู่ เพราะว่าหันว่าข้าวเราก็มันก็คือว่าล่ะอย่างขี้ร้ายก็บ่ถึง5,000ดอก หันบ่เป็นราคาเราเดะนี่ ข้าวไร่เฉพาะไร่นี้ หม้อง
แต่อันนี้อาจจะได้ถึงหลักแสน
จ้ะหันเฮ็ดได้ถึงแสน พอกิโลเพิ่นก็พอฟังอยู่
เดิมในช่วงหน้าแล้งเกษตรกรบ้านร่มเย็นหมู่ 15 และหมู่บ้านใกล้เคียง จะปลูกข้าวนาปรัง แต่เนื่องจากนาปรังต้องใช้น้ำมาก ปีที่ประสบปัญหาภัยแล้งน้ำมีไม่เพียงพอ ผลิตข้าวนาปรังไม่ได้ผล หากจะปลูกพืชหน้าแล้งชนิดอื่น เช่นพืชผักสวนครัวก็ราคาต่ำและปลูกกันมาก พอมีบริษัทเอกชนเข้ามาส่งเสริมปลูกมะเขือเทศลูกผสม เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ โดยมีสัญญาการซื้อขายเมล็ดพันธุ์ พร้อมให้สินเชื่อค่าปุ๋ยค่าแรง จึงตัดสินใจปลูก
เป็นบักเขือไปแล้วหันผู้พร้อมอยากปลูกแตงโมเพิ่นก็เอาแตงโมมาเสริมจั่งซี้จ้ะแตงแคนตาลูปจั่งซี้เพิ่นสิหามาเสริมจ้ะ เพิ่นสิเอาในหมดจ้ะมีแต่เขตเอาในหมดซุมนี่ ก็เลยว่าถือว่าผลผลิตเอาสู่แบบเราเฮ็ดของบริษัทล่ะมันก็ยังว่าได้เงินใช้พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน
สำหรับผลผลิตจากการปลูกมะเขือเทศลูกผสมที่ผ่านมาได้ผลดี มีกำไรหักต้นทุนค่าปุ๋ยยาค่าแรงแล้ว ยังมีรายได้ดีกว่าปลูกข้าวนาปรัง หรือปลูกพืชชนิดอื่น โดยเฉลี่ยได้กำไรจากการปลูกมะเขือเทศลูกผสมในฤดูแล้งอย่างน้อย 70,000 ถึง 300,000 บาท เป็นพืชที่ทำให้เกษตรกรมั่นใจว่ามีตลาดรองรับมีรายได้แน่นอน ค่ะการปลูกมะเขือเทศเก็บเมล็ดพันธุ์ขายนะคะ ใช้พื้นที่เพียงไม่ถึง1ไร่ค่ะ แต่ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในแต่ละปีเป็นกอบเป็นกำค่ะ